สวัสดีครับวันนี้เราก็เจอกันอีกครั้งนะครับ กับสิ่งดีๆที่ผมจะนำมาฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ หลายท่านพอเจอหัวข้อที่ผมเขียนเอาไว้ ตรงปกของคลิปแล้ว หลายท่านนะครับผมคิดว่าคงจะตกใจ และคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ หลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องยากครับ มันคงจะอยู่ในจินตนาการ มันคงจะอยู่ใน สิ่งที่เราคาดหวังแต่เวลาปฏิบัติมันเป็นเรื่องยากหลายคนคงจะมองอย่างนั้นนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว ผม เอาเรื่องราวดีๆวิธีการดีๆที่คุณสามารถทำได้ครับ แล้วเป็นวิธีการที่คุณจะไปประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก วิธีการปล่อยวาง ทุกข์เพิ่มความสุขให้ชีวิต ไม่ยากทำได้ลองฟังดูนะครับในหัวข้อนี้แต่ก่อนที่จะเริ่ม อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ สังคมมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ คนเราเมื่ออยู่ในสังคมย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกันหรือบางคนนั้นอาจจะมีความ เหมือนกันความต้องการในสิ่งเดียวกัน มันจึงเกิดการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นนะครับ แล้วทุกคนต่างก็คาดหวัง เพื่อให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต บางคนนั้นต้องการให้ตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่นๆจนเกิดการต่อสู้เกิดการดิ้นรนไขว่คว้า หาความสำเร็จนั้น จนบางครั้งนะครับทำให้เราลืมความสุข ที่จะเข้ามาในชีวิตบางคนไขว่คว้าจนทำลาย หลายสิ่งหลายอย่างไขว่คว้าจนทำลายเวลาของครอบครัว ทำลายเวลาของการไปออกกำลังกายทำลายเพื่อนฝูงนะครับ ทำลายความคาดหวังต่างๆของคนอื่น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเข้าใจวิธีการคิดวิธีการปล่อยวางความทุกข์ แล้วเข้าใจวิธีการเพิ่มความสุขให้กับตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับชีวิตคนเรานั้นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราพยายามที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้จักปล่อยวางความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตด้วยนะครับ วิธีการปล่อยวางความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตนั้น วิธีการแรกเลยนะครับเรื่องแรกที่สำคัญมากก็คือว่าคุณ จะต้อง ไม่จดจำความผิดพลาดในอดีต และต้องรู้จักให้อภัยความผิดพลาดของตัวเองหรือคนใกล้ชิดนะครับ อย่าไปจำอย่าไปคิดมากกับสิ่งที่ตัวเองทำผิดมาแล้ว บางคนนั้นไม่รู้จักปล่อยวางครับ แล้วไปจดจำในสิ่งที่ตัวเองผิดตัวเองพลาดอยู่ตลอด มันทำให้ตัวเองมีความทุกข์ บางคนนั้น พอคนอื่นพูดในเรื่องราวของตัวเขาเองแต่มันเป็นเรื่องราวที่คุณเคยทำผิด คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าตัวเองเนี่ยเหมือนโดนขุดคุ้ยอยู่ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นก็แปลว่าคุณยังไม่ปล่อยวางเรื่องในอดีตนะครับ คุณจะต้องพยายามปล่อยวางลืมเรื่องที่มัน ผ่านไปแล้วในบางเรื่องบางราวถึงแม้เราเคยทำผิดแต่ณปัจจุบันนี้เรากลับย้อนอดีตไปแก้ไขมันไม่ได้ครับ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือว่าเราต้องปล่อยวางมันไป ให้มันเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วเราจะต้องหาทางป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ รอยเดิมนะครับไม่ให้เกิดเหตุซ้ำครั้งที่สองกับความผิดพลาดนั้น มันจะทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นมากครับ แล้ว การป้องกัน เหตุที่จะเกิดซ้ำขึ้นมานะครับคุณก็จะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าที่ผ่านมามันผิดพลาดเพราะอะไรแล้วครั้งต่อไปมันคงจะไม่เกิดกับเราอีก ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังนะครับเอาเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟัง ผมยกตัวอย่างนะครับเช่น ในคืนที่ไฟดับแล้วรถสตาร์ทไม่ติด มีนะครับบางคน ที่จุดไฟ แล้วส่องดูน้ำมัน ในถังรถของมอเตอร์ไซค์ พอจุดไฟส่องดู น้ำมันในถังรถมอเตอร์ไซค์นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ ไฟลุกวุบขึ้นมาใช่ไหมครับไฟไหม้ครับ มันเป็นความผิดพลาดใช่ไหมครับ แล้ว ถ้าเราจดจำไว้ ว่าเอ้า เราพลาดเราเอา เปลวไฟไปเข้าใกล้น้ำมันต่อไปเราก็ต้องไม่ทำอย่างนั้นอีก นะครับอันนี้ก็คือเป็นแค่บทเรียนที่ผ่านมาแล้วแต่เราไม่ได้ตำหนิตัวเองไม่ได้ลงโทษตัวเอง อย่างนี้นะครับมันก็จะช่วยชีวิตของเรานั้นมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วคุณเองนะครับเป็นคนหนึ่งไหม ที่มัวแต่คิดมาก กังวลว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างบางคนนะครับคิดนู่นนี่นั่นกลัวว่าตัวเองจะไปไม่ถึงเป้าหมาย กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวไปหมดนะครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณมัวแต่กังวลมากเกินไปกลัวว่าตัวเองนั้น จะไม่ประสบความสำเร็จกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันจะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปล่อยวาง อนาคตเช่นเดียวกันนะครับการปล่อยวางอนาคตที่ผมกำลังพูดถึงแปลว่าการที่เราไม่ไปยึดติดกับอนาคตมากเกินไป แต่เราตั้งเป้าหมายได้ครับ หลายคนเข้าใจผิด พอบอกว่าปล่อยวางอนาคตหลายคนก็เลยคิดว่าไม่ตั้งเป้าเลยไม่ทำอะไรเลย คุณทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นแปลว่าคุณกำลังทำลายอนาคตของตัวเอง แต่ความเป็นจริงคำว่าปล่อยวางอนาคตก็คือคุณต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ก่อนนะครับแล้ววางแผนจะเดินไปถึงเป้าหมายแต่ไม่ใช่คาดหวังว่าฉันจะต้องทำทุกอย่างได้เหมือนกับที่ฉันตั้งเป้า ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ให้เราพยายามที่จะทำมันให้ดีที่สุดแล้วทำมันตามแผนการที่คิดที่วางเอาไว้นะครับ ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางอดีตปล่อยวางอนาคตได้แล้วคุณก็จะสามารถปล่อยวางความวิตกกังวล ปล่อยวางความทุกข์ที่เข้ามาในจิตใจได้แล้วนะครับทีนี้ต่อไปก็คือว่าคุณต้องรู้จักให้การที่คุณรู้จักให้เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้ชีวิตคุณเนี่ยแทนที่จะวิตกกังวลห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับว่าคุณจะเป็นคนที่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆของเก่าๆนะครับ แต่ถ้าคุณรู้จักบริจาคเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ ของไหนที่คุณไม่ใช้แล้วอย่าไปยึดติดกับมันครับอย่าไปเสียดายมันเพราะว่าถ้าคุณยึดติดกับมันก็เหมือนกับคุณที่ยึดติดอยู่กับอดีตนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้าที่คุณไม่ใส่แล้ว คุณจะเก็บไว้ให้รกตู้ทำไมล่ะครับ ในเมื่อคุณไม่ใส่แล้ว ให้คนอื่นไปสิครับบริจาคไป เพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณบริจาคเสื้อผ้าเหล่านั้นไปคนที่ได้รับเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นมิตรกับเขา เขาจะรู้สึก ดีๆกับคุณใช่ไหมครับเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดีนะ เช่นเดียวกันครับหลายคนทีเดียวที่ยึดมั่นถือมั่น การยึดมั่นถือมั่นที่ผมพูดถึงนะครับในที่นี้ก็คืออันนู้นก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันอันนั้นก็ของฉันให้ใครไม่ได้แล้วไม่รู้จักปล่อยวางเลยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับชีวิตของคุณเนี่ยหาความสุขได้ยากครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ไม่เคยที่จะบริจาคให้อะไรเคยเลยลองทำดูนะครับ ง่ายๆเลยถึงแม้เสื้อผ้าบางตัวเนี่ยราคาแพง บางคนเล่นแบรนด์เนมนะครับแต่ ซื้อมาเมื่อ10 ปีที่แล้วและตอนนี้ตัวเองก็ใส่ไม่ได้ แล้วคุณจะเก็บให้รกตู้ทำไมครับ คุณจะเก็บเอาไว้ ให้ ผ้าเนี่ยเนื้อมันทำลายตัวเองทำไมล่ะครับหรือบางคนเก็บไว้จนแมลงสาบกัดแทะเล่น มันเกิดประโยชน์ตรงไหนครับ แล้วพอคุณมาเห็น ว่าแมลงสาบกัดแทะเสื้อผ้าของคุณคุณก็รู้สึกไม่ดีอีกอารมณ์เสียขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช้แล้ว ก็รู้จักบริจาคบ้าง การบริจาคการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นความสุขนะครับ ลองทำดูนะครับ ทีนี้นะครับ ในการที่เราจะบริจาคของให้กับคนอื่นได้เนี่ยเราจะต้องมีความคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่มันเข้ามาในชีวิตเรา มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาถูกไหมครับ มันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปแล้วครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เอาแบบชัดเจนเลยเช่น คนที่ ทำงานได้เงินเดือนนะครับ ทำงานได้เงินเดือนพอเงินเดือนเข้ามาสิ้นเดือนคุณสังเกตไหมครับเดี๋ยวมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นเข้ามาค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะแยะตัวเลขที่คุณรับมาบางคนเนี่ย 30,000 บางคน 50,000 เงินเข้าบัญชีแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีค่าน้ำค่าไฟเอาต้องจ่าย 2,000 3,000 500 คุณก็ต้องจ่ายไป นี่คือตัวเงินที่เข้ามาตัวคุณมันก็เป็นสิ่งชั่วคราวใช่ไหมครับ บางคน หวงนู่นหวงนี่อย่างที่ผมบอกนะครับยกตัวอย่างอีกเช่นเสื้อผ้า มีใครคนใดคนหนึ่งใส่ชุดเดิมตลอดชีวิตบ้างไหมครับ ผมคิดว่าคงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันมาแค่เป็นสิ่งที่เข้ามาชั่วคราวเดี๋ยวมันก็จากเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็อย่าไปยึดติดอะไรกับมันให้มันมากนักนะครับ บางคนเนี่ยไปยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่การงานไปยึดติดกับหัวโขน บางคนพอมีตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นมา เป็นหัวหน้า คนเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชา กลายเป็นว่าพอกลับบ้านเอาตำแหน่งเอาหัวโขนนั้นกลับบ้านด้วย นั่งชี้นิ้วสั่งนู่นนี่นั่นคนภายในครอบครัว มันหมดเวลาไปแล้วครับ และชีวิตคุณจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าคุณเอาตำแหน่งเอาหัวโขนเหล่านั้นมันกลับมาที่ในครอบครัวอย่าลืมนะครับคนในครอบครัวก็คือพ่อแม่ลูกเมีย เพราะฉะนั้นนะครับหัวโขนนั้นมันอยู่กับเราแค่เพียงชั่วคราว บางคนนั้นยึดมั่นถือมั่นกับตำแหน่งครับ ใครจะพูดอะไรหยอกล้ออะไรไม่ได้ อันนั้นแหละครับมันจะรังแต่จะทำให้คุณเสียหาย แต่ถ้าคุณรู้จักว่าตำแหน่งนั้น มันเป็นของเราแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปเป็นของคนอื่นอีกแล้วเพราะฉะนั้น คุณก็อยู่แบบสบายๆนะครับไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากสิ่งเดียวที่คุณควรจะทำก็คือว่าเมื่อมีตำแหน่ง ทำความดีครับ ทำความดีคืออะไรทำงานให้เต็มที่ครับ นอกจากทำงานให้เต็มที่แล้วอยู่กับคนในสังคมก็ต้องดูแลช่วยเหลือคนอื่น บ้างนะครับแต่ช่วยเหลือในสิ่งที่ถูกนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณหลุดจากตำแหน่งอย่างน้อยที่สุดคุณก็มีความภูมิใจว่าอ้าว ที่นี่ฉันเคยทำงานฉันเคยทำสิ่งดีๆก่อนที่ฉันจะเกษียณอายุราชการมา พอคุณเดินกลับเข้าไปในที่ทำงานนั้น ก็มีบริวารที่คุณเคยดูแลมีเพื่อนร่วมงาน ที่คุณเคยดูแลเขา เขาจะออกมาต้อนรับ เข้ามาทักทายคุณอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับคุณยึดมั่นถือมั่น กับหัวโขน แล้วไม่รู้จักปล่อยวางนะครับ คุณเชื่อผมไหมว่า บางคนคุณสังเกตดูนะครับ คนที่เคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอเกษียณอายุไม่มีคนเข้าใกล้เลย บางคนนั้นตอนที่เป็นหัวหน้า เป็นผู้อำนวยการ เป็นผู้บังคับบัญชามีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังไปไหนคนนู้นคนนี้ทักทาย แต่พอเกษียณอายุ เหลือเดินอยู่คนเดียวริมถนนใครๆก็ไม่รู้จัก ใครๆก็เดินหลีก ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะถามว่าชีวิตจะมีความสุขได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้นะครับแล้วอย่ายึดติดอะไรมากเกินไป ต้องคิดเอาไว้เสมอครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็จากไปมันไม่ใช่ของเราที่ติดตัวเรามาตลอดชีวิตแล้วจะต้องจากไปพร้อมกับเรานะครับ ทีนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณ จะต้องรู้จักที่จะปล่อยวางในบางเรื่องบางราวรู้จักใช้เหตุใช้ผลด้วยนะครับ การที่รู้จักปล่อยวางในบางเรื่องบางราวไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทำความดีเอาไว้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำได้เหมือนที่ผม เล่าสู่กันฟังนำความรู้ต่างๆมาพูดมาคุยให้คุณฟังนะครับคุณเชื่อผมไหมครับว่าคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้ว การสร้างความสุขนั้นมันจะตามมาหลังจากที่คุณได้ปล่อยวางความทุกข์ ความทุกข์ด้วยการยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ที่ไปยึดเกาะกับอดีต ความทุกข์ที่ไปยึดเกาะกับ อนาคต ความทุกข์กับการที่ เห็นสิ่งต่างๆเป็นของเรา ยึดมั่นถือมั่นณวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วถ้าคุณคิดตามนะครับวิเคราะห์ตามไปกับสิ่งที่ผมพูดถึง คุณ ก็จะเข้าใจ มากยิ่งขึ้นและผมเชื่อว่าคุณเองก็ทำได้ นะครับ แล้วการสร้างความสุขเพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่คุณปล่อยวางนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับและอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญลองแชร์คลิปนี้ไปให้กับกัลยาณมิตรของคุณบ้างนะครับเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ